ใครมันมาแทรกแซงคดีนี้ของกูวะ ไอ้ทนายฟันน้ำนมนั่นหรือเปล่า มึงไปลากคอมันมา
พี่ชัด
จะมาได้ไงวะ
สวัสดีครับคุณชัชวิน จำผมได้ใช่ไหมครับ ผมทีภพ ทนายที่ช่วยแก้ต่างให้ท่านรองประธานไงครับ
ยังเด็กอยู่แท้ๆ คงได้เพราะโชคช่วยสินะ
ไม่ใช่เพราะโชคหรอกครับ ผมแค่เก่งนะ
ภาพลักษณ์บริษัทเกือบจะย่อยยับ ต้องขอบคุณคุณทนายคนเก่งมากเลยนะ จะให้ผมตอบแทนคุณยังไงดีอะ มาร่วมงานกับผมไหม
ขอบคุณมากนะครับที่เชิญ แต่ว่าอย่าดีกว่า เผอิญว่าผมเนี่ย ชอบทำงานสไตล์พึ่งความสามารถตัวเอง ไม่ต้อง อยู่ ใต้เงาใคร
ผมว่าคุณชัดเมาแล้วนะครับ กลับดีกว่า เชิญครับ
ไม่เจอกันตั้ง5 ปีเนี่ย รีบกลับจังเลยนะครับ เสียดายจัง
ถ้าเกิดคุณทนายคนเก่งอยากจะเจอผมเนี่ย มาหาผมที่บริษัทได้ตลอดเวลา
ไม่มีปัญหาเลยครับ แต่จะดีกว่านะครับถ้าเกิดครั้งหน้า เจอกันที่ศาลเลยดีกว่านะครับ เพราะผมกะจะลากคอคุณ มาดำเนินคดีให้ได้
โอ้โหใจเย็นๆก่อนสิครับ
กูจะ
ใจเย็นก่อนสิครับไม่เอานะ ถ้ามันใช้เรื่องนี้มาแว้งกัดเราเราจะทำยังไง
ไอ้นั่น มันเป็นทนายให้กับรองประธานด้วยใช่ไหม แม่งเอ้ย กูเกือบจะกำจัดไอ้แก่นั่นได้อยู่แล้วเชียว
ท่านประธานก็คงจะเสียดายเหมือนกัน
นี่มึงหมายความว่ายังไง
ทั้งหมดเป็นแผนของท่านประธาน จงใจจะกำจัดคุณสิริ
พ่อกูเนี่ยนะ พ่อกูอวยไอ้แก่นั่นออกนอกหน้าและเขาจะทำเพื่อ
ท่านประธาน ทุ่มเททำงานตลอดทั้งชีวิตของเขา เพื่อที่จะส่งให้คุณเนี่ยขึ้นสืบทอดตำแหน่งแทนท่าน ท่านวางแผนทุกอย่าง เพื่อที่จะเปิดทางให้กับคุณ